ครูให้คะแนนตามที่ครูเห็นนะคะลูกใครเปิดกล้องแล้วมีหน้าอยู่นะคะ
ใครเปิดมา
โอเค ได้ อย่าพูดไม่เพราะนะห้ามพูดไม่เพราะนะ
ใครเปิดหน้าวะ
อุ้ยบอกว่าอย่าพูดไม่เพราะไงโถเขาเปิดกล้องเห็นหน้าถูกลอกแล้ว ใครเปิดเอาหลังคาเพดานฝ้ามาทำไม ไม่เอาจะเอาคน โอเค น่ารักมากนะคะทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เปิดกล้องอีกหนึ่งครั้งเปิดเดี๋ยวนี้เลยค่ะทุกคน จะได้รู้ว่าโอเคอยู่ดีมีสุขมาเรียนกันครบถ้วนพ่อแม่ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหนอยู่บ้านหรืออยู่นี่นะคะจะได้รู้ว่าโอเคฉันเรียนจ้า โอเค เดี๋ยวดูฝั่งนี้อ้าวตรงนี้ไม่มีใครเปิดเลยโอเคมีคนเปิดนะคะ ทีนี้เราจะสอบแล้วพอครูสอบแชร์หน้าจอหนูปิดได้เดี๋ยวครูจะแจ้งให้เปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมคะลูก กล้องเป็นไรด้วย เราจะไม่พูดคำหยาบไม่พูดไม่เพราะกันนะคะเพราะครูอัดคลิปไว้ให้นะคะว่าเราเรียนกันยังไงนะคะลูก แล้วเรียนกันยังไงล่ะไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้นักเรียนฟังอันนี้จะเป็นคะแนนสอบที่ทุกคนมีสิทธิ์ได้ ถ้าหนูสอบได้เต็มในการตอบคำถามกับครู เราก็จะให้คะแนนคุณเต็มนะคะ จะทันไหมเนี่ย บ่าย 2:25เหรอ13เดี๋ยวดูแล้วกันว่าทันไม่ทัน โอเค15ข้อนะคะจะ speed เลยนะ แล้วก็ตอบแบบ speed ด้วยเอ๊ยยังไงเพราะว่าเราอะช้ากันนะคะลูก ถ้าไม่ทันอาจจะเป็นสอบอาทิตย์หน้า ช่วยกันตอบนะคะ15ข้อเป็นของเรา ขึ้นยัง ใครมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มารยาทไทยป้องสวมกอดทักทายเพื่อนสนิทก้องจับมือทักทายลูกค้าชาวอังกฤษเอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศเปรมสอนให้เพื่อนบ้านทักทายด้วยการจุมพิตมือตอบข้อไหนคะ
ว่าผมยังไม่เห็นเลยครับ
3ฮะอะไรนะ อะไรไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็นคนที่บ้านเหรอ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค เพื่อนบอกว่าข้อ3ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ เอมไหว้ทักทายเพื่อนชาวต่างประเทศ ครูตอบเลยนะคะถ้าหนูไม่พูดอะไรครูจะตอบเลยนะถ้าเพื่อนบอกว่าเอาข้อไหนเอาข้อนั้นเลยนะคะ ขณะไหว้พระสงฆ์ปลายนิ้วหัวแม่มือของเราจะต้องอยู่ที่ใดเหนืออกปลายคางปลายจมูกระหว่างคิ้วคัดค้านได้ตลอดค่ะ ตอบข้อไหนกัน ได้เธอไม่ขึ้นเหรอ คนอื่นช้าไหม พึงข้อ2ใช่ขณะไหว้พระสงฆ์ปลายนิ้วหัวแม่มือของเราจะอยู่ที่ใดขึ้นไหมคะ ถ้าไม่งั้นฟังครูเหนืออกปลายคางปลายจมูกระหว่างคิ้ว ระหว่างคิ้วโอเคทุกคนตอบเหมือนกัน เมื่อเราแต่งกายด้วยชุดลูกเสือไปรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่พระองค์เสด็จผ่านเราควรแสดงความเคารพพระองค์อย่างไรไหว้คำนับยืนตรงวันทยาหัตถ์ โอเคเสียงดังฟังชัดวันทยาหัตถ์ คนอื่นตามนะ
ข้อของผมช้าครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังที่ครูขณะสนทนากับผู้อื่นเราควรปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามมารยาทไทยพูดช้าๆชัดๆก้มหน้าฟังขณะที่คู่สนทนากำลังพูดพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังหรือไม่ค่อยจนเกินไป ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปนะคะถ้าไม่ได้ยินคู่สนทนาพูดไม่ควรบอกให้คู่สนทนาพูดซ้ำตอบค่ะ บางคนอยากข้อได้ข้อแรกบางคนอยากได้ข้อไหนคะ ขึ้นไหมคะของพวกเรา
ข้อสี่ได้ไหม
ข้อ4ก็คือถ้าไม่ได้ยินคู่สนทนาพูดไม่ควรบอกให้คู่สนทนาพูดซ้ำเป็นมารยาทหรือเปล่าถ้าเราบอกไม่ให้เขาพูดซ้ำอ่ะเช็คให้ดี ข้อ3เพื่อนบางคนอยากตอบข้อ3ค่ะพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดังหรือค่อยจนเกินไปคิดว่าเขาจะต้องฟังเรารู้เรื่องใช่หรือใช่ มีใครเห็นด้วยข้อ3ยกมือโอเค1 2 3โอเคตอบข้อ3ต่อไป ข้อใดเป็นการแต่งกายไปวัดที่ถูกต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดสดใสแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีลายเรียบๆสีอ่อนๆแต่งกายด้วยกระโปรงสั้นเสื้อที่หลวมพอสมควรแต่งกายด้วยกางเกงขายาวและเสื้อเชิ้ตโดยปล่อยชายเสื้อไว้ด้านนอกเพื่อไม่ให้ดูรัดรูปเกินไปนักตอบค่ะ
ข้อสี่ค่ะ
บางคนตอบข้อ2บางคนตอบข้อ4นักเรียนคะเอาให้ดีผู้หญิงช่วยตอบได้นะคะเป็นคะแนนของทุกคนค่ะ
แต่งกายด้วยกางเกงขายาวและเสื้อเชิ้ต
หนูเขามีข้อต่อไปด้วยนะบางอันมันถูกแต่มันอาจจะมีส่วนที่ผิดหรือถูกอยู่ในอันเดียวกันลองดูให้ดี คนที่ตอบข้อ2มีกี่คน เมื่อกี้มีคนบอกครูว่าตอบข้อ2อะค่ะ
อ๋อข้อสองค่ะ
เพื่อนเปลี่ยนข้อ2ค่ะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีลายเรียบๆสีอ่อนๆ เข้าใจหนูต้องค่อยๆวิเคราะห์โจทย์มันไม่ได้ยากแต่บางทีมันจะอย่างที่ครูบอกว่ามันจะมีข้อที่ถูกและข้อที่ผิดรวมกันโอเคนะคะ ต่อไปข้อ6พฤติกรรมใดที่แสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะจับมือทักทายครูฉันเป็นเพื่อนของครูฉันจะจับ โบกมือทักทายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ไกลก็โบกเลยพวกอะไรอย่างเงี้ยลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่มีญาติมาเราลุกเลย ก็นั่งก้มหน้ามองพื้นต้อนรับพระสงฆ์ตอบข้อไหนคะ
ข้อสามค่ะ
ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะ ครูไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงตอบเลยค่ะลุกขึ้นจากที่นั่งต้อนรับญาติผู้ใหญ่นะคะเราตอบแบบนี้กันนะ ผู้หญิงช่วยตอบด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อนผิดเราผิดด้วยนะ ต่อไปข้อใดเป็นลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่มีน้ำใจค่ะฉันเป็นคนไม่มีน้ำใจฉันเป็นคนไม่คิดถึงตนเองฉันไม่รู้ร้อนรู้หนาวฉันไม่เอาเปรียบใคร
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ได้ข้อใดเป็นลักษณะของคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฟังด้วย ฉันไม่มีน้ำใจฉันไม่คิดถึงตนเองฉันไม่รู้ร้อนรู้หนาวฉันไม่เอาเปรียบใคร ข้อ4 โอเคเยี่ยมมากนักเรียนคะมันทันไหมคะเครื่องดีเลย์อยู่ใช่ปะ
ข้อสี่ ช้ามากๆเลย
งั้นฟังที่ครูเนาะโอเคแต่ครูพูดไม่เร็วเกินไปใช่ไหม
เร็วครับ
เร็วแต่ฟังทันไหม
ทันบ้าง
ทันบ้างไม่ทันบ้างถ้าไม่ทันให้ครูพูดซ้ำโอเคนะคะเยี่ยมเหตุผลเพราะว่าเหมือนเวลามันจะหมดครูก็เลย speed นิดหนึ่งนะคะ หากบางจังหวัดของประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยในฐานะเพื่อนร่วมชาติเราควรปฏิบัติตนอย่างไรติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเรียกร้ององค์การระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือบริจาคอาหารสิ่งของหรือเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ต้องดำเนินการใดๆปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ข้อ 3ฉันบริจาคได้อาหารสิ่งของหรือเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ต่อไปข้อ 9ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของบุคคลที่มีวินัยในตนเองใฝ่หาความรู้เขาถามไม่ใช่นะซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง
ขออีกรอบ
ได้ เพื่อนบอกข้อ 3ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของบุคคลที่มีวินัยในตนเอง
สามครับสาม
ใฝ่หาความรู้ซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความคิดเห็นของตนเองเป็นหลัก ยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเองตอบข้อไหนคะ ทุกคนตอบข้อ 3 10ข้อใดตรงกับลักษณะของคนที่มีความขยันหมั่นเพียรและอดทนมากที่สุดดินพอกหางหมู ฝนทั้งให้เป็นเข็มเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อผัดวันประกันพรุ่ง ข้อ 2คนอื่นตอบไหมคะ ข้อ 2ฝนทั้งให้เป็นเข็มผู้หญิงละคะ ตอบป่ะ ตอบฝนทั้งให้เป็นเข็มหรือเปล่า ตอบ คนอื่นล่ะคะคิดทันไหมเนี่ย ผู้หญิงเหมือนช้าผู้ชายเหมือนไวมากอ่ะ ผู้หญิงได้คิดหรือเปล่าลูก หรือฟังอะไรไม่ทันเลยหรือว่าเสียงครูเบาไปไม่ได้ยิน ได้ยินใช่ไหม แล้วคิดตามเพื่อนไหมว่าจะเอาฝนทั้งให้เป็นเข็ม คิดไหม เอาข้อนี้ใช่ไหมคะ โอเคหนูช่วยครูตอบด้วยลูกผู้หญิงเพราะงั้นครูจะคิดว่าเธอไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่เธออาจจะเก่งแล้วโอเคไหมคะ ต่อไปข้อ 11ใครเป็นคนใฝ่หาความรู้วัดตั้งใจทำนา ทำให้นาได้ผลดีจอมดำเนินชีวิตตามหลักทางสายกลางกล้ามักจะเข้าไปทำรายงานในห้องสมุดเป็นประจำเมื่ออุเทนสงสัยเรื่องอะไรก็จะค้นหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอใครเป็นคนใฝ่หาความรู้คะ ข้อ 4เนี่ยผู้หญิงเริ่มตอบดีมากหาในอินเทอร์เน็ตเลยอุเทนคนนี้ ต่อไปข้อ 12ค่ะเมื่อทำผิดก็ยอมรับผิดเมื่อปฏิบัติชอบก็ยินดีรับคำชื่นชมข้อความนี้เป็นลักษณะของอะไร ความสามัคคี การตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนเอง เยี่ยมดีมากจะเสียงดังหลายคนผู้หญิงโอเคใช้ได้แล้วนะคะ ยอมรับผลที่เกิดจากการกระทำของตนข้อ 13ค่ะวัฒนธรรมไทยมีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไร ทำให้คนไทยมีความสามัคคีกันทำให้สังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมทำให้คนไทยมีความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตทำให้คนไทยปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสากลได้อย่างสะดวก อ่ะวัฒนธรรมไทยหนูอยากอยู่ในสากลด้วยหรือเปล่าเพื่อนตอบแบบนี้หนูเอาไหมคะ หนูอยากตอบตามเพื่อนไหม เพื่อนจะเอาข้อ2อ่ะรู้จักสังคมพหุวัฒนธรรมหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง วัฒนธรรมไทยมีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไรวัฒนธรรมของประเทศไทยเราเนี่ย อ่ะ ทำให้คนไทยมีความสามัคคีกัน อ่ะเพื่อนอยากได้ข้อ1ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมทำให้คนไทยมีความกระตือรือร้นในการดำเนินชีวิตทำให้คนไทยปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมสากลได้อย่างสะดวก เพื่อนตอบข้อ1มีใครอยากได้แบบเพื่อนไหมคะ ข้อ1บางคนอยากได้ข้อ4เอาข้ออะไรคะ1ไปแล้ว
ค่ะขออีกสักรอบ
ขออีกรอบหนึ่ง ครูเลือกข้อ1ให้เธอไปแล้ว <laughs> ต่อไปข้อ14ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทย ช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทยช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมช่วยไม่ให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตช่วยให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนตอบค่ะ
ข้อสองค่ะ
นักเรียนคะข้อใดไม่ใช่ คุณค่าของภูมิปัญญาไทยมีใครที่ทันไหมคะมันเหมือนมีบางเครื่องที่ทันใช่ไหม
ของผมไม่ทันสักอย่าง
โอเค
ครูเฉลยแล้วเพิ่งมา
ได้ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทย ช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทยเขาตอบเขาถามไม่ใช่ ช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ช่วยไม่ให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต ช่วยให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน เพื่อนอยากได้ข้อ3 3มา2คนข้อ4 1คนข้ออะไรคะ ข้อ3ครูอ่านให้เธอฟังอีกรอบนะ ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของภูมิปัญญาไทย 1 ช่วยแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของคนไทย 2 ช่วยให้คนไทยปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม 3 ช่วยไม่ให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต 4 ช่วยให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
สี่ครับ
ยัง4เหมือนเดิมแต่ทุกคนตอบข้ออะไร ข้อ3ทุกคนตอบข้อ3ค่ะ
ข้อสามคือ
ข้อ3คือไม่เปลี่ยนไปจากอดีต มันเกี่ยวไหมเขาถามไม่ใช่อ่ะ เข้าใจปะเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านโจทย์ซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง เราควรช่วยการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้วยวิธีการตามข้อใดเก็บไว้เป็นความลับฉันไม่บอกใครนำมาใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันใช้ไปทุกวันทุกวันทุกวันทำทุกวันเผยแพร่เฉพาะในญาติพี่น้องฉันให้แค่ญาติฉันพอ ดัดแปลงให้คล้ายกับภูมิปัญญาสากลมากที่สุด
ข้อสองค่ะ
ใช้ในชีวิตประจำวันเก่งมากนักเรียนคิดว่านักเรียนจะได้เต็มไหมคะ ไม่เต็มคนนี้ตอบเก่งมากเลยทางนี้ผู้ชายทางนี้ตอบถูกหมดเลย นักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ ดูที่ครู 10อะไรคะ
15
15เห็นไหมมีเพื่อนที่ตอบถูกเยอะๆเห็นไหมคะตรงนี้ใช่ไหมเราใช่ไหมเหมือนตอบถูกตลอดเลยอะ แต่ผู้หญิงก็มีตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วก็มีการคัดค้านบ้างแต่หนูบางทีคืออาจจะฟังโจทย์ไม่เคลียร์ก็เลยตอบผิดบ้างไม่เป็นไร ทีนี้เข้าใจยังว่า เวลาทำข้อสอบต้องอ่านโจทย์ให้เรียบร้อยก่อนเราถึงจะทำได้นะคะ โอเค หมดเวลาพอดีใช่ไหม ครูอธิบายหรือถามพวกเราไวเกินไปหรือเปล่าคะลูก ไม่ใช่ไหมฟังทันใช่ไหม อ่ะคนที่ฟังทันยกมือหน่อย เดี๋ยวขอรูปคนที่ฟังทันเฉพาะคนที่ฟังทันนะไฟฟังไม่ทันก็คือไม่ทันนะลูก
ไอเอ็ม
ครูอยู่ทางนี้ค่ะ <laughs> ไอ้หนูฟังครูทันด้วยเหรอหนุ่มน้อย ฟังทันป่ะทันบางครั้ง ใช่ไหมเราอะคนนี้ทันป่ะทันแต่ตอนแรกหนูบอกว่าหนูไม่ทันแต่หนูอาจจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนใช่ไหมประมาณนั้นเนาะโอเคแสดงว่าครูไม่ได้พูดเร็วเกินไปใช่ไหมคะ มีไม่ทันบ้างแต่ถ้าเกิดว่าครูเป็นคนเสียงดังฟังชัดแต่ถ้าเกิดได้ตั้งใจฟังจริงจะรู้เรื่องใช่ไหมคะ โอเคเยี่ยมมากอ่ะสรุปแล้วทุกคนได้15แล้วครูจะบอกเลยว่าไอ้หนูคนที่ตอบได้คะแนนเยอะสุดยืนขึ้น เรายืน อ่ะเธอจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม เพื่อนเป็นคนที่ตอบทุกข้อที่ครูให้เลือกแล้วเพื่อนก็เลือกข้อที่ถูกที่สุดทุกข้อใช่ไหมลูก แล้วคราวที่สอบเองได้คะแนนเท่าไหร่ ไม่รู้ เธอชื่ออะไรเดี๋ยวฉันหาคะแนนให้ ชื่ออะไรลูก ไพบูลย์เดี๋ยวไปแอบดูให้นะคะตอนที่ไพบูลย์ทำคนเดียวไพบูลย์ได้9แต่ไพบูลย์ทำกับเพื่อนไพบูลย์สามารถทำให้เพื่อนได้คะแนนเต็มเท่าไหร่15เด็กผู้หญิงบางทีก็ตอบผิดใช่ไหม มีบ้างใช่ไหมที่เราไม่คิดเหมือนเพื่อน บางข้อใช่ไหมคะ หรือคิดเหมือนทุกข้อแล้วมีใครคิดเหมือนเพื่อนทุกข้อเลยยกมือ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปไปให้ปื๊ดไหนใครคิดเหมือนเพื่อนทุกข้อ ไหน ไม่มีเลย ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรนะแต่ถือว่าเราเก่งแล้วยัง เก่งแล้วนะคะเราก็ตอบได้ระดับหนึ่งถือว่าโอเค แต่ดังนั้นเราต้องวิเคราะห์เพิ่มอีกนิดหนึ่งโอเคไหมคะลูกโอเคเก่งมากสำหรับวันนี้ พอเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนได้15เต็มใช่ไหมคะลูก เยี่ยมครูบอกแล้วว่าคะแนนจะเป็นของทุกคนจะได้เท่ากันหมดใช่ไหม ใช่เนาะโอเค